สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันนะครับกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ดีๆ ผลิตภัณฑ์ครีม My Oil ครีมนาโนเทคโนโลยีในเรื่องราวของกลิ่นบำบัด และก็เป็นครีมสูตรเย็นผ่อนคลายหลับลึกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะได้ทำความรู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่กำลังมาแรง และก็ขายดีมากๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ครีม My Oil จาก PHK 2005 นะครับแตะแต้มทาผ่อนคลายหลับลึกนะครับไม่ต้องรับประทาน 1 หลอดนะครับ50 กรัม บรรจุอยู่ในหลอดที่ทนความร้อนได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ปริมาณน่าใช้กลิ่นหอมสดชื่นนะฮะทาไปแล้วผ่อนคลายหลับลึกคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ครีมไมออยไม่ว่าจะเป็นเคล็ดตึงช้ำบวมนะครับปวดเมื่อยใช้ทาหน้าอกแทนวิกนะครับทำให้ผ่อนคลายหลับลึก ทาเท้าสวมถุงเท้าหลับสบายก่อนนอนนะครับผลิตภัณฑ์ครีมไมออยเป็นครีมในระดับนาโนเทคโนโลยีสกัดมาจากพืชสมุนไพรไทยนะฮะซึ่งพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าพืชสมุนไพรไทยเนี่ยดีทุกตัวครับแต่ปกติแล้วเวลาเราทำยาหม่องทำขี้ผึ้งต่างๆ เราจะใช้กระบวนการวิธีการสกัดร้อนกวนนะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆ เพื่อสกัดเอาสารที่ต้องการให้ออกฤทธิ์ออกมา แต่แน่นอนครับการใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับการใช้กระบวนการในการสกัดร้อน ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้นะครับสารออกฤทธิ์บางตัวซึ่ง sensitive หรือว่าไวต่อความร้อนเนี่ยสูญสลายไปในกระบวนการการผลิตนั่นเอง และที่สำคัญนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ครีมไมออยอยู่ในรูปแบบของครีมนาโนเทคโนโลยีนะฮะโรงงานผู้ผลิตนะครับได้รับรางวัลงานวิจัย ทั้งในระดับประเทศไทย และก็ในระดับนานาชาติมากมายหลากหลายรางวัล โดยการส่งครีมสมุนไพรไทยเข้าประกวดนะครับทั้งในประเทศแคนาดาในสหภาพยุโรปนะครับและก็แน่นอนครับในประเทศไทยดังนั้นนะครับวันนี้ผู้ผลิตเป็นโรงงานที่มีมาตรฐานมากๆนะครับวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ครีมไมออยตอบโจทย์นะครับด้วยราคาที่ย่อมเยาเอื้อมถึงใช้ได้ทุกๆวันซื้อซ้ำได้จริงนั่นเองนะครับวันนี้พวกเราทราบกันดีนะครับว่าเรื่องราวของออฟฟิศซินโดรมโรคปวดเมื่อยนะครับอาการต่างๆ เหล่านี้เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต จากการจ้องโทรศัพท์มือถือ การเล่นเกมนะครับ การนั่งอยู่ท่าเดิมๆนานๆนะครับ การนั่งอยู่ใน position เดิม การทำงานนะแน่นอนครับ แม้เวลาเรากลับมาพักผ่อนนอนหลับนะ อาการต่างๆทุเลาเบาบางวันรุ่งขึ้น เราก็ต้องกลับไปทำงานแบบนั้นใหม่นั่นเองนะครับ หรือว่าการขับรถทางไกล การอ่านหนังสือ ความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆ เหล่านี้ นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น การใช้จอโทรศัพท์มือถือ การจ้องจอคอม การก้มคอเอียงศีรษะอยู่ในท่วงท่าที่ผิดธรรมชาติเหล่านี้ล้วนแต่นำมาซึ่งอาการเคล็ดตึงช้ำบวม การตึงคอบ่าไหล่ต่างๆ ผลิตภัณฑ์ครีมไมออย ตอบโจทย์ในส่วนนี้และแน่นอนครับเมื่ออัตราการเติบโตของอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรมสูงขึ้นยอดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ครีมไมออยรับรองว่าสูงขึ้นตามไปด้วยอย่างแน่นอนครับเห็นไหมครับนั่นก็คือข้อที่4เลยนะครับบรรทัดสุดท้ายก็คืออาการระบบกระดูกและการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้อัตราแนวโน้มเนี่ยสูงขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับนะครับผลิตภัณฑ์ครีมไมออยเป็นครีมนาโนเทคโนโลยีช่วยในเรื่องราวของอาการปวดเมื่อยบรรเทาอาการปวดและก็ช่วยผ่อนคลายหลับลึกที่สำคัญเป็นเรื่องราวของกลิ่นบำบัดนะครับ Essential Oil ซึ่งอยู่ในรูปแบบของครีมวันนี้เวลาเราใช้เราก็ถูมือนะครับใช้ถูก่อนแล้วก็สูดดมเข้าไปนั่นเองกลิ่นบำบัดนะครับในเรื่องราวของกลิ่นเนี่ยจะเข้าสู่ต่อมใต้สมองได้อย่างรวดเร็วมากๆใช้เวลาภายใน22วินาทีเท่านั้นนะครับก็เข้าสู่สมองแล้วออกฤทธิ์แล้วนะฮะ2นาทีท่านจะสามารถตรวจเจอในเลือดนะครับแล้วก็20นาทีเนี่ยเจอในอวัยวะทุกส่วนเราจึงเห็นนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยการสูดดมไม่ผ่านระบบการย่อยนะครับจึงทำให้เห็นผลได้อย่างรวดเร็ววันนี้นะครับคลื่นสมองต่ำหรือที่เรียกว่าคลื่นอัลฟาเนี่ยเป็นคลื่นในเวลาที่เราใกล้จะหลับแล้วนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ครีมไมออยทำให้พวกเราเนี่ยมีโฟกัสมีสมาธิที่ดีผ่อนคลายหลับลึกการนอนหลับลึกส่งผลต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับดังนั้นวันนี้การใช้ครีมผลิตภัณฑ์ไมออยทาผ่อนคลายนะครับในเรื่องราวของการปวดหัวไมเกรนทาผ่อนคลายนะครับช่วยให้หลับลึกด้วยกลิ่นบำบัดนั่นเองนะครับสำหรับนะครับเป็นครีมนาโนเทคโนโลยีด้วยก็จึงทำให้ซึมได้ลึกซึมได้เร็วออกฤทธิ์ได้นานที่สำคัญเป็นเรื่องราวของ Pocket Nano หน่วงการแตกตัวด้วยนะครับแล้วก็เป็นครีมสูตรเย็นยับยั้งในเรื่องราวของเลือดออกใต้ผิวหนังได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสูตรร้อนเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ทันทีหลังจากการกระทบกระแทกนั่นเองปกติพืชสมุนไพรไทยดีทุกตัวอยู่แล้วนะครับวันนี้เมื่อนะฮะ อยู่ในรูปแบบของเนื้อครีมนาโนเทคโนโลยีจึงทำให้เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับซึมได้ลึกซึมได้เร็วออกฤทธิ์ได้ต่อเนื่องยาวนานนั่นเองปกติถ้าเป็นครีมธรรมดาไม่ใช่ครีมนาโนนะครับสารที่ต้องการให้ออกฤทธิ์อาจจะทาไปแล้วติดอยู่ที่ผิวหนังชั้นนอกนะครับออกฤทธิ์ได้เพียงแค่ 20% ที่ซึมเข้าไปแต่วันนี้เมื่ออยู่ในรูปแบบของเนื้อครีมนาโนเทคโนโลยีทาเข้าไปแล้วจึงซึมได้ลึกออกฤทธิ์ได้อย่างยาวนานนะครับส่งผลได้ถึง 80% เลยทีเดียวนะครับวันนี้ร่างกายของพวกเราเนี่ยประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับรวมถึงข้อด้วยในร่างกายของพวกเราเนี่ยมีข้อทั้ง 360 ข้อวันนี้ครีมไมออยช่วยอะไรได้บ้างนะครับผมจะได้นะฮะไล่ลำดับดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับสารสกัดส่วนผสมองค์ประกอบสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับมีสารแทนนินสารแซนโทสนะครับจะช่วยสมานผิวสมานแผลช่วยในเรื่องราวของอาการผิวหนังอักเสบช่วยในเรื่องราวของโรคผิวหนังต่างๆนะครับให้ทุเลาเบาบางลงสารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่พวกเรารู้จักกันในนามอะโลเวล่านะครับก็จะช่วยทำให้ผิวหนังเนี่ยชุ่มชื้นนะครับสมานผิวสมานแผลแผลสดแผลเปื่อยไฟไหม้น้ำร้อนลวกต่างๆสารสกัดจากงาดำซึ่งมีสารเซซามีนนะครับก็จะช่วยในเรื่องราวของการลดความเสื่อมของเยื่อกระดูกอ่อนของข้อทั้ง 360 ข้อใน ร่างกายของพวกเรานั่นเองนะครับ สารสกัดจากเกล็ดสะระแหน่นะฮะช่วยในเรื่องราวของการฟื้นฟูเป็นกลิ่นบำบัดนะครับช่วยในเรื่องราวของการขับลมสารสกัดจากขมิ้นชันนะฮะซึ่งแน่นอนครับมีสารคูคิเมนอยด์แล้วก็ที่สำคัญของเราเนี่ยมีอนุภาคที่เล็กมากๆเลยทีเดียวสารสกัดจากเถาเอ็นอ่อนสารสกัดจากไพลนะครับซึ่งจะช่วยกำจัดเลือดเสียที่ตกค้าง แน่นอนครับวันนี้เนี่ยเวลาเราโดนกระทบกระแทกนะเลือดจะออกใต้ผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นจากการเล่นกีฬานะครับปกติให้ยกสูงและ 48 ชั่วโมงเนี่ยอย่าเพิ่งประคบร้อนนะครับต้องใช้ความเย็นใช้น้ำแข็งวันนี้ครีมไมออยเป็นสูตรเย็นทาได้ทันทีนะครับหลังจากการกระทบกระแทกร่วมด้วยกับการใช้น้ำแข็งประคบนั่นเองนะครับตัวประกอบตัวแรกนะครับที่อยากแบ่งปันกันนะครับนั่นก็คือ สารสกัดนะครับจากตัวเปปเปอร์มินต์จะช่วยทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายสร้างความตื่นตัวฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็ลดอาการไข้หวัดลดอาการปวดหัวไมเกรนท่านสามารถทาขมับนะสูดดมแล้วก็ทาหน้าอกได้นะครับสามารถใช้กับคุณน้องๆหนูๆนะครับลูกๆหลานๆได้ต้านเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคนะครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกสูดดมไปแล้วเนี่ยแทนยาดมยาหมองได้ก็ทำให้นะครับโล่งขึ้นนั่นเองลมหายใจโล่งขึ้นนะครับสมองปลอดโปร่งมีสมาธิคลายความวิตกกังวลแก้ความเครียดนะครับลดอาการปวดหัวไมเกรนยังช่วยในเรื่องราวของการขับลมทาไปแล้วก็จะช่วยในการเรอขับลมต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าลดอาการปวดหัวไมเกรนได้เนี่ยก็จะทำให้พวกเราเนี่ยลดการใช้ยาในกลุ่ม NSAID ได้ด้วยนะครับเมื่อลดการใช้ยาในกลุ่ม NSAID ได้นะครับสุขภาพร่างกายของพวกเราก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้สารสกัดนะครับจากว่านหางจระเข้นะครับว่านหางจระเข้เนี่ยเขาออกฤทธิ์ในเรื่องราวของการสมานผิวสมานแผลกระชับรูขุมขนอยู่แล้วที่สำคัญนะครับเขายังมีในเรื่องราวของสารที่ยับยั้ง P. acne นะครับหรือที่เรียกว่าการยับยั้งการเกิดสิวนั่นเองบางท่านเอาไปทาขมับนะฮะแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอาการสิวอักเสบต่างๆดูทุเลาเบาบางลงเพราะอะไรครับเพราะเขาจะช่วยยับยั้ง P. acne ได้ด้วยนั่นเองนะฮะสารสกัดจากงาดำซึ่งมีสารเซซามีนช่วยชะลอความเสื่อมของข้อทั้ง 360 ข้อในร่างกายสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับมีสารแทนนินสารแซนโทสลดอาการแผลอักเสบนะครับต้านเชื้อแบคทีเรียนะฮะกระชับรูขุมขนต้านโรคผิวหนังนะครับสมานผิวสมานแผลนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องราวของอาการคันอาการแพ้ต่างๆได้ด้วยนะครับสารสกัดจากขมิ้นชันซึ่งมีอัตราการละลายน้ำได้สูงถึง 40,000 เท่านะครับมีสารคุคิมินอยด์นะฮะอันนี้ได้รับรางวัลวิจัยนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยจึงช่วยยับยั้งนะครับอาการรูมาติกรูมาตอยด์ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบนะครับอาการโรคเกาต์ก็บรรเทานะฮะเบาบางลงได้นั่นเองนะครับเอ็นติดเอ็นยึดนิ้วล็อกต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับที่สำคัญนะฮะยังช่วยในเรื่องราวของผิวพรรณด้วยนะครับเพราะว่านะครับสารสกัดนะครับจากขมิ้นชันเนี่ยเขาช่วยนะครับในเรื่องราวของผิวพรรณพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วในเรื่องราวของส่วนธนาคารนั่นเองนะครับแบบนั้นนะฮะ และก็ช่วยนะครับในเรื่องราวของให้ผิวหนังเนี่ยผ่องใสนะครับต้านเชื้อแบคทีเรียลบเลือนนะครับริ้วรอยต่างๆ ต้านในเรื่องราวของสิวอักเสบนะครับกระชับผิวหน้านะครับ warm ครีมก่อนนะครับทาหลังหูต้องทดสอบก่อนนะครับถึงแม้ว่าครีมเนี่ยผลิตภัณฑ์จะดีขนาดไหนนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอางแล้วถ้าเป็นครีมแล้วนะครับร้อยละ 5อาจจะมีอาการแพ้ได้ดังนั้นนะครับทาหลังหูสูดดมก่อนนะครับทดสอบดูก่อนนะฮะช่วยในเรื่องราวของออฟฟิศซินโดรมบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนนะครับทาผ่อนคลายนะฮะปกติทำงานหนักนะครับกลับไปนั่งใน position เดิมๆมันอาจจะมีอาการปวดเมื่อยลุกขึ้นมายืดเหยียด stretching นะครับแล้วก็ใช้ครีม My Oil ในการบรรเทาอาการนะครับบรรเทาอาการผิวหนังอักเสบนะครับกากเกลื้อนสะเก็ดเงินสะเก็ดทองก็สามารถใช้บรรเทาอาการได้นะครับภาพนี้เนี่ยเป็นเคสนะครับต้องขอบคุณรีวิวดีๆจากนะฮะเจ้าของสวนนะครับจากสอยดาวจันทบุรีนะครับก็เป็นชาวสวนเกษตรกรสวนทุเรียน ซึ่งแพ้ในเรื่องราวของยาฆ่าหญ้านะครับดูแลต่อเนื่องยาวนานนะครับก็ไม่ทุเลาเบาบางใช้ครีม My Oil ต่อเนื่องประมาณ 2 สัปดาห์อาการดีขึ้นนั่นเองก็ต้องขอขอบคุณเคสรีวิวดีๆด้วยนะครับอันนี้เป็นกรณีการแพ้น้ำคลอรีนนะครับเด็กๆไปเล่นน้ำแพ้คลอรีนก็สามารถใช้ครีมผลิตภัณฑ์ My Oil ในการทาบรรเทาอาการได้นะครับใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะครับอาการก็ทุเลาเบาบางลงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นกรณีแพ้นะครับหนอนบุ้งนะฮะเป็นเพื่อนเรานะครับชาวมุสลิมรีวิวเป็นภาษามาลายูด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณรีวิวดีๆนะครับจากท่านสัญญาจากองค์กร The Success นั่นเองนะครับมีคลิปรีวิวดีๆอยู่ด้วยนะครับไปติดตามได้ในช่องทาง YouTube Channel นะครับเรื่องราวของ Move Up My Camp นะครับเดี๋ยวแชร์แบ่งปันกันไว้นะครับสำหรับนะครับแผลนะฮะและก็รวมถึงอาการตึงช้ำบวมอันนี้เป็นเคสกรณีช้ำที่บริเวณใบหน้านะครับ ก็คุณพี่เตือนใจรถล้มนะฮะมีการกระแทกแล้วก็เลือดออกใต้ผิวหนังบริเวณใบหน้า คุณหมอจะบอกว่านะครับปกติแล้วให้ประคบเย็นก่อนภายใน 48 ชั่วโมงอย่าใช้ความร้อนเพราะว่าไอ้ที่ม่วงๆช้ำๆเนี่ยก็คือเลือดที่ออกใต้ผิวหนังนั่นเอง เมื่อใช้นะครับน้ำแข็งและครีมไมออยเนี่ยสามารถทาได้ทันทีก็จะช่วยกำจัดเลือดเสียระบายเลือดเสียลดอาการบวมต่างๆ ลงได้นะครับอันนี้ 1 สัปดาห์คุณพี่เตือนใจก็กลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับไอเรื่องราวของแผลสดแผลเปื่อยไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็สามารถใช้ได้นะครับเคสนี้นะครับน้ำมันนะครับต้องขอบคุณเคสรีวิวดีๆจากคุณอาชนิตามหาเฮงด้วยนะครับน้ำมันกระเด็นใสใช้ครีมไมออยอาการทุเลาเบาบางลงเคสรีวิวต่างๆมีมากมายเลยนะครับกรณีนิ้วล็อกนะครับก็จะเป็นอาการที่นะฮะไม่ได้อันตรายแต่มันสร้างความรำคาญนะครับนิ้วล็อกแบบนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเคสรีวิวดีๆนะครับจากคุณพี่อ้อนะครับแสงดาวจากเชียงใหม่นั่นเองนะครับอาการนิ้วล็อกของคุณพี่เนี่ยทุเลาเบาบางลงหลังจากการใช้ผลิตภัณฑ์ครีมไมออยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณ 2-4 สัปดาห์อาการก็ดีขึ้นนั่นเองนะฮะในเรื่องราวของอาการเคล็ดตึงช้ำบวมปวดเมื่อยสามารถใช้ทาบรรเทาอาการได้เคสนี้นะครับเป็นกรณีผู้ป่วยนอนติดเตียงใช้ไปแล้วดีขึ้นขนาดไหน อาการทุเลาหรือเปล่านะครับใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นและยาแพทย์แผนปัจจุบันของคุณหมอนะครับที่สำคัญเนี่ยทาหน้าอกสูดดมทำให้โล่งทำให้ผ่อนคลายมีกำลังใจมีแรงสบายตัวนั่นเองนะครับคุณแม่ก็นะฮะเนี่ยอันนี้นวดให้ผู้สูงอายุนะครับก็จะทำให้เบาตนเบาตัวนะครับผ่อนคลายสบายนะฮะไม่ได้หายหรอกครับแต่อาการดีขึ้นนะครับเพราะว่าสบายตัวมากยิ่งขึ้นมีกำลังใจแล้วก็สดชื่นนั่นเองนะครับขอบคุณรีวิวดีๆด้วยนะครับจากท่านจิรวัฒน์นะครับประดุงสัตว์นะฮะอันนี้ก็เป็นในเรื่องราวของนะฮะเคสนะครับในเรื่องราวของสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีอาการที่ทุเลาลงเพราะว่ามีกำลังใจที่ดีขึ้นสบายตัวขึ้นบางท่านบอกถ้านอนติดเตียงแล้วใช้ไปแล้วดีขึ้นหายไหมไม่หายนะครับแต่จะรู้สึกว่าสบายตัวขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผ่อนคลายหลับลึกอันนี้เป็นกรณีแพ้หมัดกระโดดนะครับเมื่อกี้ตัวหนอนบุ้งนะครับหมัดกระโดดก็สามารถใช้ได้แมลงสัตว์กัดต่อยใช้ได้นะครับเพราะลดอาการผิวหนังอักเสบนั่นเองนะฮะปวดเมื่อยเคล็ดตึงช้ำบวมตึงคอบ่าไหล่นะครับในเรื่องราวของนะฮะนี่เอ็นยึดเส้นยึดนะครับการนวดจุดชีพจรต่างๆเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับมาแชร์แบ่งปันกันเพราะว่าจุดชีพจรเหล่านี้มีผลมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังหูข้อพับต่างๆนะครับก็สามารถสอบถามได้เพิ่มเติมวิธีการใช้จากผู้ที่แนะนำท่านมารองช้ำนะครับรำคาญมากๆเลยกรณีรองช้ำเนี่ยบริเวณฝ่าเท้านะครับใช้ผลิตภัณฑ์ครีมไมออยนะครับอาการต่างๆก็ทุเลาเบาบางลงอย่าลืมนะครับแช่เท้ากับน้ำอุ่นเช็ดให้แห้งทาครีมไมออยสวมถุงเท้านอนนะครับอาการก็จะทุเลาเบาบางลงนั่นเองนะครับเคสนี้นะครับท่านดับหยาดก็มีอาการในเรื่องราวของ ประสาทหูนะครับไม่ค่อยได้ยินแล้วก็มีก้อนที่คอนะครับใช้ผลิตภัณฑ์มาเลนโซแล้วก็ไมออยในการฟื้นฟูนะครับอาการก็ดีขึ้นนั่นเองแม้ไม่ได้หายแต่ก็ทุเลาลงเป็นบางส่วนครับนะกระตุ้นการทำงานของระบบนะฮะประสาทระบบต่อมน้ำเหลืองในร่างกายด้วยนะครับบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนเพราะเขามีฤทธิ์ในเรื่องราวของความเย็นนะครับลดอาการปวดท้องประจำเดือนนะครับกลิ่นหอมสดชื่นนะครับผลิตภัณฑ์ครีมไมออยนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยใช้ใส่ในขวดสเปรย์เนี่ยฉีดหน้าก็จะทำให้ความเย็นเหล่านี้ช่วยกระชับรูขุมขนนั่นเองนะครับผ่อนคลายหลับลึกนะครับสบายตัวนะครับอาการเคล็ดตึงช้ำบวมสามารถใช้ได้นะครับดังนั้นวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ครีมไมออยเนี่ยแตะแต้มทาผ่อนคลายหลับลึกนะฮะการช่วยให้หลับลึกนะฮะโอ้โหนะครับแค่หลับลึกเนี่ยร่างกายได้รับการฟื้นฟูมากมายต้องขอขอบคุณนะครับรีวิวดีๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีนะครับใช้ในเรื่องราวของสิวก็ดีขึ้นนะครับปวดหัวไมเกรนนะครับก็ทุเลาเบาบางลงลดการใช้ยาในกลุ่ม NSAID ก็จะดีต่อสุขภาพภายในนะครับในเรื่องของตับไตนั่นเองนะครับภูมิแพ้นะครับใช้ทาหน้าอกก็สูดดมนะฮะแทนยาดมยาหม่องได้นะครับทำให้โฟกัสที่ดีขึ้นนะครับเคสรีวิวต่างๆมีมากมายในเรื่องราวของท้องอืดนะครับในเรื่องราวของแผลสดแผลเปื่อยก็ดีขึ้นนะครับใช้ร่วมกับน้ำเกลือในการทำความสะอาดแผลนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับรูปไล้บริเวณนะครับริ้วรอยต่างๆก็ยกกระชับนะครับบริเวณเหนียงต่างๆเนี่ยก็จะช่วยได้แต่ต้องวอร์มครีมก่อนนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไว้ว่า 5% อาจจะมีอาการแพ้ได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วตอบโจทย์มากๆนะครับ ในเรื่องราวของแผลดีมากๆ ในเรื่องราวของแผลก็จะตกสะเก็ดได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ อาการเคล็ดตึงช้ำบวมนะครับ อาการนะครับน้ำร้อนลวกทุเลาเบาบางลงนะฮะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เคสรีวิวดีๆ ต่างๆ มากมายนะฮะ ไปดูได้นะครับในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ ครีม My Oil นั่นเอง ครีม My Oil ครีมนาโนเทคโนโลยีนะครับ รวมถึงช่องทางนะครับ YouTube Channel Move Up My Camp ซึ่งได้ลงในเรื่องราวของรีวิวดีๆ แบบนี้เอาไว้นะครับ อันนี้เป็นนะครับภาพรีวิวจากผู้ใช้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะทุกๆท่านที่ได้ส่งเข้ามาด้วยนะครับ เด็กๆก็ใช้ได้นะครับนะฮะสูดดมนะครับหลับลึกผ่อนคลายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณรีวิวดีๆนะครับจากเพื่อนเรานะครับทั่วทุกภูมิภาคเลยนะ แล้วก็ยอดจำหน่ายช่วงนี้นะครับปังมากๆดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็ตัวแทนรับไปเป็นลังๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับรีวิวแล้วก็นะครับการสนับสนุนดีๆนะฮะแน่นอนครับครีม My Oil ผ่อนคลายหลับลึกในระหว่างที่เราหลับลึกเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone ออกมาหลั่งออกมาแล้วทำอย่างไรครับ เป็นฮอร์โมนแห่งความมหัศจรรย์นะครับเป็นฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวนะครับก็จะทำให้เราตื่นตัวนะฮะสดชื่นนะสุขภาพก็จะดีขึ้น แล้วก็ยังหลั่งเมลาโทนินออกมาเวลาเรานอนหลับนะครับริ้วรอยรอยตีนกูรอยตีนกาฝ้ากระจุดด่างดำก็จะดีขึ้นนะครับจากการที่เราหลับได้ลึกขึ้น พักผ่อนได้เพียงพอมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรีวิวต่างๆ มีมากมาย ตอนนี้ราคาสมาชิกนะครับอยู่ที่ 300 บาท ราคาข้างกล่อง 420 บาท 1 กล่องเนี่ยบรรจุนะครับ 50 กรัมคุ้มค่านะครับเห็นผลได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ที่แนะนำท่านมานะครับ คุณภาพชีวิตของเรา ในวันนี้จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคุณภาพของการพักผ่อนนอนหลับของพวกเราในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นค่ำคืนนี้ให้ My Oil ดูแลพวกเราทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ